ครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปเพิ่มเติมจากพี่หม่องเรานะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปที่พี่หม่องเขาแถมให้เราครับพี่น้องเป็นวิธีอะไรครับพี่
ปักชำกิ่งชม
โอ้ปัก
นี่พัน มงกุฎเพชร
โอ้ครับพี่
จะทำเป็นบอนไซทำเป็น เป็นชมแบบบอนไซใช้ใช้กิ่งปักชำ
โอ้โห โอ้อย่างนี้คนก็รู้รู้หมดเลยสิพี่มาบอกอย่างเงี้ยฮะธุรกิจพี่เจ๊งนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะพี่นะ
เงินไม่ใช่ตัวตั้ง
โอ้ฟังนะครับพี่น้องพี่หม่องเขาบอกว่าเงินไม่ใช่ตัวตั้งนะฮะการทำเกษตรนะฮะ เอาเอาที่แบบสบายสบายนะฮะ เป็นพันธุ์อะไรนะพี่ชื่อมัน
มงกุฎเพชร
มงกุฎเพชรนะครับพี่น้องพันธุ์นี้
จะทำเป็น
ครับ
ทำเป็นปักชำ ใช้ปุ๋ยใช้ ดินที่เราทำแล้วอ่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็
คือดินตรงนี้คือ
ดินที่เราหมักไว้แล้ว
อ๋อตรงปรุงไปแล้ว
ไม่ได้เอาทรายมาลง
อันนี้ทรายอะไรพี่ทราย
ทรายหยาบหรือทรายละเอียด
ทรายหยาบธรรมดาเรานี่แหละ
ใช่ใช่
อืม
เสร็จแล้วก็กด
อืม
เราจะใช้สองต้น
สองต้นเลย วางลึกไหมพี่ลึกไหม
ก็ประมาณประมาณเดี๋ยวเราเอาจะเอา เอาปุ๋ยมาลงหน้าอีกกัน
อืมฮะนี่ก็สองกิ่งนะครับพี่น้องในกระถางนี้พี่พี่หมองก็ใส่ไปสองกิ่ง
พัน พัน พันมงกุฎเพชร
ครับ พันธุ์นี้พันธุ์มงกุฎเป็นเป็นเป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยมใช่ไหมพี่
มันมันก็ดังนะ
อืม
เป็นไม้ตระกูลยักษ์
ครับ
ตระกูลอาราบิคัมตระกูลโตโก
อืม
เนี่ยเสียบนั่งแท่น นี่เราก็
อันนี้คือ
ทีนี้ก็ใส่กบกัน
เอ่อ
เวลารดน้ำมันจะ มันจะ เซาะ ทำให้ต้นทรงตัวไม่ดี
ครับ
กดให้แน่นหน่อย
อีกชั้นหนึ่งนะพี่นะ
เพราะทรายจะทำให้ รากไม่เน่ามันเป็นมันจะ
มันจะโปร่งใช่ไหมพี่
มันจะโปร่งและทำให้น้ำ ไหลลงเร็ว การปลูกชุม ต้องให้ดินโปร่ง ใช้กากมะพร้าวเยอะสามส่วนแล้วก็ ดินส่วนหนึ่ง ดินที่เราทำเนี่ย
ครับ
เพราะใส่ดินเยอะมันจะแน่นแน่นแล้วรากเน่าปัญหาเกิดหน้าฝน
อืม
นี่เสร็จแล้วแล้วก็ เอาทรายมาใส่หน่อย เพราะชวนชมเนี่ยมัน ต้นกำเนิดมันอยู่ทาง ทางแอฟริกา ทางไทเซเนียทางทางนู้น
ครับ
นำเข้ามาสมัย ถ้าไม่แน่ใจเราห้าหรือเราหกที่นำเข้ามาในประเทศไทย
อืม
ต้องเดินอยู่ทาง ทางทาง
ทางแอฟริกา
เอ่อทางแอฟริกา
นะฮะพี่หม่องเขาไม่ใช่มีความรู้ในการปลูกอย่างเดียวนะครับพี่น้องรู้ถึงขนาดประวัติด้วยนะฮะประวัติของชวนชมว่ามายังไงนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม้บ้านเรา
ไม้ ไม้ทะเลทรายเขาเรียก ทาง
อืม
คนเล่นเขาเรียกไอ้กุหลาบทะเลทราย
อ๋อ นะครับ
ไอ้พันธุ์ฮอลแลนด์ก็เป็นไม้บ้านเราไม้ไทยนี่แหละ แต่ตอนนี้ฮอลแลนด์ก็ไป
อืม
ไปทำ ไปบูรณาการก็ก็บูรณาการใหม่แล้วก็ ก็จดลิขสิทธิ์เป็นของเขาที่จริงมันต่อไทยแล้วนี่แหละ
อ๋อชื่อพันธุ์ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ก็
จริงๆแล้วเป็นของบ้านเรา
ที่จริงมันไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละ
อ๋อแต่ทีนี้ไปโดนเขาจดลิขสิทธิ์ซะ
เป็นเป็นกังหันลมไปแล้ว
อืม เห็นไหมเราช้าไปแล้วนะพี่นะ การทำอะไรต่างๆนานา
ทำอะไรต้องต้องมีจดลิขสิทธิ์นะ
อืม
บ้านเรามันไม่ คนเก่งบ้านเราเยอะแต่ไม่มีใคร
สนอกสนใจ
ไม่มีใคร support ไม่มีใคร
ทำครับ
support
ทำอะไรให้มันเป็นอะไรเป็นของตัวเองแล้วก็ต้องจดมีการจดลิขสิทธิ์ลงทะเบียน
คนเก่งมีเยอะแต่ไม่มีคนนำหนุนไง
ครับ
ไม่มี partner ที่ดีอะ
อืม
ขั้นตอนเสร็จแล้ว
ทีนี้เอ่อ ตอนนี้ตลาดนะพี่พูดพูดพูดในเชิงธุรกิจเชิงตลาดเนาะ ตัวไหนที่มาแรงครับพี่
อันนี้เขาเล่น
ตอนนี้เขาเล่นอะไรกัน
ไม้สี่เยอะไม้ดอกซ้อน มันจะปล่อยง่ายแต่พวกนี้พวกนี้มันราคาแพง
อ๋อ โอ้ครับ
มันเป็นตระกูลยักษ์มันใหญ่ไม้ใหญ่
อืม ซื้อขายกันเขาซื้อขายกันเท่าไหร่พี่
ต้น ตั้งแต่
ต่อต้นต่อต่อต้นหนึ่งอะ
ต้นเล็กก็ สามร้อยห้าร้อยอัพกันแหละ
อ๋อ
อยู่ที่ฟอร์มมันต้องแต่งรากตะขาบทำอะไรหลายขั้นตอนเยอะ
ครับ
ผมก็เพิ่มเติมจากอาจารย์ครู YouTube
ครับ
ค้นหาทาง Google
อืม
การใช้โซเชียลก็มีประโยชน์เยอะ แต่เราต้องหาประโยชน์จาก มันให้ได้เยอะ ความรู้ต่างๆมาจาก Google เยอะแยะ
ครับ ต้องแสวงหานะฮะต้องศึกษาค้นคว้าหานะครับความรู้
อืม เก็บ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ที่สุด เวลามีค่ามาก
อืม โซเชียลนะฮะมีประโยชน์มากพี่หม่องก็บอกนะครับ พี่น้องเราเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการค้นคว้าศึกษาหาความรู้นะฮะอย่างเราปลูกต้นไม้นี่ก็เหมือนกัน
มัน ใช่ใช่
ต้องศึกษาว่าเขาเป็นยังไงเขาชอบอะไร
บางทีมันสปีชีส์เดียวกันแต่ก็ บางทีกันชอบนะชอบอะไรมันก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
บางทีสปีชีส์เดียวกันแต่คัด คัดไม่เท่ากันมันก็ผสม ไปขยายพันธุ์ก็ไม่ติด
อืม
ยกตัวอย่างไอ้ต้นโพกับต้นไทรเนี่ย
ครับ
มันจะไป เสียบยอดอะไรไม่ได้เพราะมัน มันเป็นสปีชีส์เดียวกันแต่มันคนละคลาส คนชั้นเนื้อชั้นมันคนละชั้น
อืม
มันก็เลย ไม่ค่อยจะติด เรียบร้อย
อ๋อ พี่หม่องนะฮะ นี่ก็เป็นการสิ้นสุดนะฮะ เสร็จขั้นตอนนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ยกไว้ไว้ตรงนี้
แล้วก็
ผมเห็นของพี่มีอะไรบ้างครับพี่ตรงเนี้ย ผมเห็นมีหลายอย่างหลายชนิดเลย
อันนี้
ไอเป็นพลาสติกคลุมก็มี
อันนี้ เป็นเสียบยอดไม้สีไม้ดอกซ้อน
อื
ไม้สีก็คือไม้
ม
สีสาสีสัน ฉูดฉาดสีแดงสีม่วงสี ขาวซ้อนแดงซ้อนเนี่ย
พี่เอามาใส่ในตอเดียวกัน ใช่ไหมพี่
ตัวเดียวกันก็ได้ทำแฟนซีก็ได้
อ๋อ
ไอ้ตอนนี้ทำแฟนซีเนี่ย
อ๋อครับ
จะมีข่าวข่าวมรดกโลกไอ้ ไอ้ลักลักกี้พิงค์
อืมอันไหนพี่ไป นะฮะ นี่ตัวเพนซีนะพี่หม่องก็บอก
ตอมัน ตอลูกวันนี้เป็นตระกูล ยักษ์
ครับ
ตระกูลเพชรทองภูมิ
อ๋อ
ตอนนี้ผมเสียบหน้าต่อนางแทนไว้มันเป็นข่าวมรดกโลก
อ๋อ อันไหนพี่ขาวมรดกโลก
อันนี้ กิ่งนี้
อันนี้
แต่นี้ผลต่อไม่ติด
อ๋อแล้วก็ตัวใหญ่เนี่ยพี่
เดี๋ยวไว้มัน ตัวนี้ ลักกี้พิงค์
อืม ดูนะฮะ มีแฟนซี
สี
มีสอง
อันนี้เป็นสีชมพู
ชมพูกับ
สีขาว
ชมพูกับขาวนะครับพี่น้อง
ขาวไม่ซ้อนขาวธรรมดา
เดี๋ยวว่างๆ ว่างๆนะฮะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะฮะ หลังจากที่มันออกดอกนะฮะ ตอนนี้พี่พี่หม่องก็เพิ่งจะ เพิ่งจะติดติดไปเนาะ
ครับ
อ๋อ
พวกนี้มันต้องมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ครับ
การเสียบยอดเหมือนกันมันไม่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์
มัน
แต่เราก็ต้องพยายามซ่อม
มันก็เป็น เออมันก็เป็นบทเรียนธรรมชาติของมันนะฮะ
ธรรมชาติธรรมชาติเออ
ไม่ได้ตรงนี้เราก็พลิกแพลงนะฮะ พี่น้องดูนะฮะ
ใช่ใช่ การใช้ชีวิตก็เหมือนกัน
นะฮะดิน ดินนะฮะ ดูดิน
มันไม่มีอะไรตายตัวมันก็ต้องพลิก แปลงแสวงหา
วันนี้ไม่ได้มาเรื่องเรื่องความรู้เรื่องเกษตรอย่างเดียวนะครับ พี่น้องได้ธรรมะได้ความรู้ การใช้ชีวิตอะไรต่างๆนะฮะ พี่หม่องเขาก็ได้พูดสอดแทรกเข้ามาในคลิปด้วยนะครับ นี่เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลนะครับ สำหรับพี่น้องเรานะครับใครจะเอาไปใช้นะฮะ วิธีการ ปรุงดิน วิธีการชำ ชวนชมนะฮะผมว่า ผมยังไม่เคยเห็นนะฮะในการที่ใครจะออกมาบอกแบบนี้นะฮะ วิธีการชำวิธีการอะไรต่างๆนานาอย่างนี้น้อยมากนะครับที่ที่คนจะมาเผยแพร่
บางคนเขา บางคนเขาห่วงไม่รู้จะห่วงอะไรไหมความรู้มีก็ต้อง
ครับ
กระจายให้คนอื่นเขาทราบเขาจะเรียนแบบก็ไม่เรียนแบบก็แล้วแต่
ครับ
ใช่ไหมล่ะความรู้มันไม่มีตายตัวหรอก
ครับ นะฮะ
ไม่มีแพทเทิร์นมันไปเรื่อย
ครับ ต้นไม้ก็เหมือนกันนะฮะไม่ใช่ว่ามีเส้นทางเส้นทางเดียวนะฮะ เราสามารถไปปรับเปลี่ยนนะฮะการปลูก การเป็นเชิงธุรกิจนะฮะการเป็นอะไรต่างๆนานาได้
นี่ ทำเป็นรากขย่งนี้
เออนี่เป็นแบบรากขยิงนะครับ
รากขย่ง
สวยนะฮะ
นี่นี่ต่อมันแดงมันรวมทรัพย์เอายอดแดงมันรวมทรัพย์มาติด
อืม ครับ นี่ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะฮะให้มันขย่งให้เขาขย่งขึ้นมา
โอเค มันมีรากขย่งมีรากตะขาบ
อืม อืม นะครับ สวยนะครับตอนนี้แต่ว่าเขายังไม่ใบยังไม่ออกดอกนะเพิ่งจะเริ่มทำเมื่อไม่นานนะครับ
อย่างอันนี้ประมาณต้องใช้สองสอง
นะมาเพิ่มเติมตรงนี้หน่อยนะ
อันนี้ก็ พันมะกอ สำหรับส้มตำลูกยาวเขาเรียกอะไรทองทองดำทองอะไร
โอ้ครับครับ แขกดำ
แขกดำอ่ะแขกดำ
นะครับ เนี่ยพี่หม่องเขากล้าไว้แล้วดินที่พี่ดินที่พี่กล้าใช้ใช้ดินอะไรพี่ดูดิ
ก็กล้าไว้เพื่อ ดินที่พี่ทำของ
ผมเห็นพี่ดินพี่เนี่ยน่าอร่อยน่าอร่อยนะพี่นะดูดิ นะครับพี่น้องดูการทำดินมันต้องได้แบบนี้นะฮะมันโปร่งร่วนซุยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อ๋อ
พืชมัน รากมันได้เจริญ
ดูนะมีแม้กระทั่งมะมงมะม่วงมันโผล่ขึ้นมานะพี่หม่องเขาเพาะไว้ตรงนี้มันขึ้นได้หมดเลยดินมันดีนะครับพี่น้องนี่ การทำเกษตรใช่ไหมพี่การทำเกษตรต้องเน้นเรื่องพวกนี้เลยอ่ะ
ปลูกปลูกเกษตรอย่าไปทำเชิงเดียวผสมผสาน
ครับ
ที่บ้านมีหมด
เรื่องดินนี่ต้องอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมพี่
น้ำไม่ ดินผมไม่กลัวขอให้มีน้ำเดียว
อืมมีน้ำ
ดินเราดินเราทำได้
น้ำดิน
เออดินไม่ดีนี่เราเราสามารถที่ทำได้แต่ขอให้มีน้ำ
เราปรับปรุงได้โอ้
น้ำเป็นปัจจัยหลัก
น้ำอันดับหนึ่งนะครับพี่น้อง
แต่มีดินดีน้ำไม่มีจบ
ครับครับดินเราสามารถปรับปรุงให้ได้แบบนี้ได้นะครับพี่น้อง
อืม เพราะมัน ไอ้นี่สำหรับจะทาบกิ่ง
ครับมะม่วงตัวนี้นะครับ
นี่นี่ต่อ ต่อเขียวเสวย
อืมครับ
จะไปทาบขยายพันธุ์กิ่ง
ครับครับ
ไอ้นี่ก็มะปราง
มะปราง
มะปรางเปรี้ยวจะไปไว้ทาบกิ่งมะยมชิด
ครับ อืม นะฮะ
นี่ขนุนก็จะไว้ไปทาบกิ่งไอ้ทองประเสริฐ
ครับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ เขาเรียกว่าเป็นเอ่อไม่ใช่ว่าปลูกเอาแต่ต้นแบบนี้อย่างเดียวนะฮะพี่ไปปรับเปลี่ยน ใช่ไหมพี่
ขยายพันธุ์ขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์เขา
ถ้าต้นถ้าต้นมันช้าใช้เวลานาน เราก็เอานี่ไปเป็นราก
อืม ครับ
แล้วก็เสียบต้นพันธุ์ดี
อืม
เราสามารถปลูกปีหรือสองปีได้กินลูกแล้ว
ครับ
ถ้าใช้ต้นมันใช้เวลาตั้งหกเจ็ดปีนะ
ย่นระยะเวลาอ๋อย่นระยะเวลาเขา
ถ้ารอถ้ารอกินต้นบางทีเราอาจจะเดทกันก็ได้
ช้าไม่ได้กิน อ๋อนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่หม่องนะฮะขอบคุณพี่หม่องอย่างมากเลยนะฮะในการ
ครับครับ
ชำต้นชวนชมให้ดูนะฮะในคลิปนี้นะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณขอบคุณสำหรับความรู้
อ่า ทุกใครทุกคนสนใจก็ทำตามได้ไม่ไม่ ไม่สงวนลิขสิทธิ์แต่ก็แล้วแต่ไอเดียของใครของมันสูตรไม่มีตายตัว
ครับครับ ครับ
ทุกสูตรมันไม่มีตายตัวหรอกสิ่งทุกอย่าง
ครับ ขอบคุณความรู้ขอบคุณสิ่งดีๆนะฮะ
ครับ อืม อืมอืมอืม
สิ่งดีๆแล้วก็คำแนะนำแล้วก็สอดแทรกธรรมะด้วยสำหรับคลิปนี้
อ่าขอให้ ขอให้อยู่กับธรรมชาติให้ให้มากที่สุด
ครับครับ
แล้วเราจะรู้ว่าเราเราจะเห็นธรรมเอง
ครับครับครับ
โอเคขอให้น้องโชคดีครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ